ศัพท์สำหรับเด็กรุ่นปี
โอเคนะฮะ
2019 ที่สามารถให้น้องๆหนูๆ
นาฬิกา 5
ใช้งานแทนมือถือ ติดต่อกับผู้ปกครองหรือเพื่อนๆ ผ่านการโทรหรือแชทด้วยข้อความเสียงได้ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานด้วยคุณสมบัติต่างๆ และในรุ่นนี้ได้เพิ่มกล้องเข้ามาให้สามารถใช้งานวิดีโอคอลได้อีกด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปติดตามชมรีวิวกันได้เลยครับ สำหรับ iMO Watch Phone Z5 ครับ จะมีหน้าตาดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นที่แล้วอย่าง iMO Watch Phone Z3 ที่เป็นนาฬิกาข้อมือหน้าจอทัชสกรีนทรงสี่เหลี่ยม มาพร้อมกับขอบและสายนาฬิกาที่มีสีสันสดใสทั้งสีเขียวมิ้นท์และสีชมพูอ่อน ตัดกับลวดลายสีน้ำเงินครับ โดยในรุ่น Z5 ครับได้เพิ่มกล้องเข้ามาอยู่ด้านบนของหน้าจอสำหรับการใช้งานถ่ายรูปและวิดีโอคอลมีลำโพง speaker อยู่ด้านขวาของตัวเครื่อง ส่วนด้านหลังเป็นตำแหน่งของปุ่มเปิดปิดเครื่อง ถาดซิม และแผงแม่เหล็กสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ สำหรับซิมที่ใช้งานครับจะเป็นซิมขนาดนาโนซิมซึ่งเราจำเป็นต้องใส่ซิมในการใช้งาน iMO Z5 ด้วยครับ โดยทาง iMO แนะนำให้ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอย่างน้อย1 GB ต่อเดือน และรองรับการใช้งานกับซิมจากทั้ง AIS TrueMove H และ dtac สามารถจัดหามาใส่ได้เลย ส่วนแผงแม่เหล็กสำหรับการชาร์จครับจะเป็นพอร์ตเฉพาะของทาง iMO ที่ให้สายชาร์จภายในกล่องมาด้วย เราสามารถนำสายชาร์จต่อเข้ากับอะแดปเตอร์หรือช่อง USB ต่างๆ ในการชาร์จแบตได้ ซึ่งขอแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ที่ได้มาตรฐานในการชาร์จไฟ อย่างเช่นอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือนะครับ iMO Watch Phone Z5 ครับเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานคู่กับแอป iMO Watch Phone บนมือถือ โดยลักษณะการทำงานนาฬิกา iMO Z5 จะใช้กับตัวเด็ก ส่วนแอปมีหน้าที่ให้ผู้ปกครองเป็นผู้ควบคุมในการใช้งานต่างๆ ผ่านโทรศัพท์ ก่อนเริ่มใช้งานครับ จึงต้องทำการเชื่อมต่อนาฬิกา iMO Z5 กับแอปมือถือให้เรียบร้อยเสียก่อน สำหรับการใช้งานบนนาฬิกา iMO Z5 นั้นนะครับ เราสามารถควบคุมนาฬิกาผ่านหน้าจอทัชสกรีนได้ด้วยการปัดซ้ายขวาเพื่อเลื่อนดูเมนูต่างๆ ปัดลงเพื่อดูแจ้งเตือนต่างๆ หรือปริมาณแบตเตอรี่ โดยเมนูการใช้งานหลักๆ บนตัวนาฬิกาจะประกอบไปด้วยเมนูโทรที่ทำได้ทั้งการโทรและวิดีโอคอลกับรายชื่อที่บันทึกไว้ เมนูแชทที่สามารถส่งได้ตั้งแต่ข้อความเสียงสติ๊กเกอร์ ภาพหรือวิดีโอต่างๆ เมนูกล้องที่สามารถใช้กล้องสำหรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสั้นๆ ทำสติ๊กเกอร์รูปหน้าตัวเอง รวมไปถึงการดูรูปภาพต่างๆ ที่บันทึกในตัวนาฬิกาได้ เมนูนับก้าวสำหรับเก็บข้อมูลก้าวเดินแข่งกับเพื่อนๆ เมนูเลเวลเก็บคะแนนการใช้งานสะสมด้วยการเพิ่มเพื่อน เดินให้ถึงเป้าหมาย หรือเปิดกล่องสมบัติเพื่อเพิ่มเลเวล เมนูเพิ่มเติมที่จะมีเมนูย่อยต่างๆ เกี่ยวกับการตั้งค่านาฬิกาอยู่ในส่วนนี้ และเมนูเพิ่มเพื่อน โดยเด็กที่ใช้นาฬิกา iMO เหมือนกันจะสามารถเพิ่มเพื่อนได้ โดยการกดเพิ่มเพื่อนและนำนาฬิกามาอยู่ใกล้ๆกัน ทำให้เด็กๆมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนมากขึ้น สำหรับตัวกล้องที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ครับเป็นกล้องเลนส์มุมกว้าง 84.4 องศา ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ความคมชัดสูง เมื่อน้องๆใช้งานก็จะมีความกว้างพอที่จะเห็นบรรยากาศรอบๆ เพื่อพอที่จะระบุได้ว่าน้องอยู่บริเวณใดในตอนนี้ ส่วนตัวแอป iMO Watch Phone บนมือถือที่ต้องใช้งานร่วมกับนาฬิกา iMO Z5 มีเมนูหลักๆในการใช้งานได้แก่ การแชทกับตัวนาฬิกาที่สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนตัวนาฬิกา เพิ่มเติมคือการพิมพ์ข้อความส่งได้ การระบุตำแหน่งของนาฬิกาว่าปัจจุบันอยู่ที่ไหน การโทรหานาฬิกา การดูข้อความแจ้งเตือนต่างๆจากตัวนาฬิกา และโหมดเพิ่มเติมที่มีทั้งการตั้งค่าและฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจมากมาย มาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจของตัว iMO Z5 กันบ้างครับ โดยฟังก์ชันต่างๆที่อยากแนะนำในการนำ iMO Z5 มาใช้งาน มีดังนี้ครับ โหมดห้ามใช้ขณะเรียน ด้วยความที่ iMO Z5 เป็นนาฬิกาเด็กจึงมีโหมดห้ามใช้ขณะเรียนมาให้ใช้งาน โดยเมื่อเราตั้งช่วงเวลาเรียนเอาไว้ ตัวนาฬิกาก็จะถูกจำกัดการใช้งานในช่วงเวลาดังกล่าว โดยสามารถทำได้แค่ดูเวลาและโทรหาผู้ดูแลได้เท่านั้น เพื่อไม่ให้น้องๆเล่นนาฬิการะหว่างการเรียนได้ วิดีโอคอลและการระบุตำแหน่งสำหรับการใช้งานวิดีโอคอลก็จะเหมือนกับบนมือถือทั่วๆไป แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือบน iMO Z5 เมื่อเราวิดีโอคอลหาน้องๆ ภายในแอปจะระบุตำแหน่งปัจจุบันของตัวน้องด้วย นอกจากจะเห็นสภาพแวดล้อมรอบๆจากมุมกล้องแล้ว ยังเห็นตำแหน่งของน้องๆที่ระบุในแผนที่อย่างชัดเจนอีกด้วย โดยตัวแผนที่ที่แสดงนี้จะอิงมาจากแอป Google Map ครับ การเลือกระดับเสียงการโทรสำหรับวิดีโอคอลเราจะไม่สามารถปรับระดับเสียงของนาฬิกาได้ แต่ถ้าหากใช้การโทรทั่วไป เราสามารถเลือกสนทนาผ่านลำโพง หรือสนทนาแบบส่วนตัวที่เสียงเบากว่า โดยการนำนาฬิกาแนบหูได้ โหมดปกป้องความปลอดภัย นอกจากการระบุตำแหน่งแล้ว เรายังสามารถจำกัดพื้นที่น้องๆ เพื่อความปลอดภัย ผ่านโหมดปกป้องความปลอดภัยได้อีกด้วย โดยเมื่อน้องๆ อยู่นอกพื้นที่ที่จำกัดไว้ ตัวนาฬิกาจะส่งแจ้งเตือนมายังแอปของเรา และเมื่อน้องๆ กลับมายังพื้นที่ที่กำหนดก็จะมีแจ้งเตือนส่งมาเช่นกัน โหมดรับสายอัตโนมัติ ปัญหาบ่อยครั้งของการโทรหากันก็คือการไม่รับสาย ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจ หรือไม่สังเกตเห็นว่าใครโทรมา ซึ่งโหมดรับสายอัตโนมัติจะทำให้เราสบายใจไปอีกขั้น โดยเมื่อผู้ปกครองโทรหาน้องแล้วไม่ได้รับสายเกิน 10 วินาที ตัวนาฬิกาก็จะรับสายให้อัตโนมัตินั่นเองครับ โหมดปฏิเสธเบอร์แปลก เมื่อเป็นโทรศัพท์ก็มักจะมีเบอร์ไม่รู้จักโทรเข้ามาอยู่เสมอ ซึ่งฟีเจอร์ปฏิเสธเบอร์แปลกก็จะช่วยทำให้น้องๆมีความปลอดภัยมากขึ้น โดยเมื่อมีเบอร์โทรที่ไม่ได้บันทึกไว้ติดต่อเข้ามา ก็จะไม่แสดงผลบนนาฬิกาให้น้องๆได้รับสาย แต่จะขึ้นบนแอปให้ผู้ปกครองได้ตรวจสอบกันอีกด้วย โหมดรับ SMS แทน หากเปิดโหมดนี้ไว้เมื่อมี SMS จากเบอร์แปลกส่งเข้ามา นาฬิกาของน้องๆ ก็จะไม่ได้รับข้อความดังกล่าว แต่ผู้ปกครองสามารถดูได้บนแอปว่าเบอร์ไหนส่งข้อความมา และส่งข้อความอะไรมาบ้าง อีกเรื่องที่น่าสนใจของ iMO Watch Phone Z5 นะครับ ก็คือนาฬิการุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ระดับ 20 เมตร สามารถสวมใส่ว่ายน้ำได้ และสามารถรับสายในน้ำได้ ด้วยการเปิดโหมดรับสายอัตโนมัติเอาไว้ครับ ส่วนในต่างประเทศ iMO Z5 รองรับการใช้งานกว่า 200 ประเทศทั่วโลก แต่ก็ขอแนะนำให้ใช้ซิมโรมมิ่งหรือ Travel SIM จากประเทศไทยนะครับ จะได้การันตีว่าใช้งานได้แน่นอน และนี่ก็คือ iMO Watch Phone Z5 ครับ นาฬิกามือถือสำหรับเด็กรุ่นปี 2019 ที่มีทั้งฟีเจอร์ที่มีประโยชน์จากรุ่นก่อนหน้ามากมาย รวมทั้งยังได้เพิ่มกล้องขนาด 5 ล้านพิกเซลไว้ให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยมากขึ้น เป็นตัวเลือกดีๆ ในการใช้งานโทรศัพท์